โอเคค่ะทุกคนจริงๆเราอัดเพลงนี้ไปแล้วแหละแต่ว่าถามว่าทำไม เราเราอัดใหม่เพราะว่า เราไม่ถูกคีย์ เนื้อเพลงที่ไปฟังมาน่าจะมีแค่นี้แหละเพลงลำนำคำพ่อสอนนะคะเพลงลำนำคำเพลงลำนำคำพ่อสอนโดยเพลงนี้คำคำคำร้องก็ทำคำร้องทำนองก็คือของคำร้องทำนองโดยคุณณัฐนาหลงบางพีเรียบเรียงโดยคุณณัฐนาหลงบางพีขับขับร้องโดย คุณธนพรแวกประยูรหรือคุณหรือคุณปานธนพรนั่นแหละค่ะ โอเคร้องเริ่มร้องเลยก็กัน ถ้าร้องผิดร้องเสียงเพี้ยนขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่ต้นฉบับถ้าร้องเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงจะร้องแบบลิขสิทธิ์แล้วมั้งอะ โอเคค่ะทุกคนเราไม่อยากแบบไอ้เพลงลิขสิทธิ์ถึงจะมีลิขสิทธิ์หรือไม่ก็ตามเหอะแต่ก็ต้องระวังไว้ก่อนโอเคค่ะลองดูแล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะตัดใส่ intro ให้ พ่อเคยบอกลูกไว้ให้เป็นคนดี มีเมตตาปราณีรู้รู้ให้อภัย มีคุณธรรมน้อมนำใจ ใจ เราจะทำสิ่งใดจงภาคเพียร พ่อเคยบอกลูกไว้ให้รักกัน เสียสละแบ่งปันด้วยความจริงใจ รู้รักสามัคคีกันไว้ เราจะอยู่ที่ไหน ก็ไทยด้วยกัน แม้วันพันผ่านเนิ่นนานสักเพียงไหน ทุกคำจะย้ำเตือนที่ในใจ ทุกความรู้สึกที่พ่อคอยห่วงใย พ่อที่พ่อคอยห่วงใยยังตรึงอยู่ในใจลูกเสมอ ร้อยเรียงดวงใจเชื่อในคำพ่อสอนทวนทุกตอนที่พ่อสอนพ่อสั่ง รวมเป็นภูมิพลังเพื่อหยุดยันทุกโศกภัย ร้อยเรียงดวงใจเชื่อในคำพ่อสอนทวนทุกตอนที่พ่อสอนล้วนยิ่งใหญ่ ตาตึงในหัวใจจดจำไว้ช่วยชีวิต ร้อยเรียงดวงใจ เชื่อในคำพ่อสอนทวนทุกตอนที่พ่อสอนพ่อ สั่ง รวมเป็นภูมิพลังเพื่อหยุดยันทุกโศกภัย ร้อยเรียงดวงใจเชื่อในคำพ่อสอนทวนทุกตอนที่พ่อสอนล้วนยิ่งใหญ่ ตราตรึงในหัวใจจดจำไว้ชั่วชีวิต โอเคค่ะทุกคน ถ้าเราร้องผิดทำนองเราขออภัยด้วยนะคะ คือฟังมาแป๊บเดียวอะโอเคปะ โอเค จบไปแล้วเพลงนี้ ถ้าใครอยากฟังแบบถูกต้องถูกทำนองก็คงต้องไปฟ้องต้น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟ้องต้นฉบับ ไม่ใช่ฟ้องอ่าให้ไปฟังฟังค่ะ ฟังให้ไปให้ไปฟังต้นฉบับ ไม่ให้ไปฟ้อง ให้ไปฟังต้นฉบับเอาเองนะคะ เพราะว่า เราก็ฟังมาแต่ก็ฟังแบบแป๊บเดียวแหละนะคะทุกคน โอเคค่ะ กับเพลงนี้เดี๋ยวต้องไปฟังใหม่อีกรอบ ไปละ บ๊ายบาย